สวัสดีครับ พบกับ Set-thong ครับ เหมือนเช่นเคยครับ พบกันทุกครั้งก็จะนำคาถาดีๆมาฝากกัน สำหรับในครั้งนี้ผมก็นำพระคาถาอุปถัมภ์ค้ำชูมาฝากทุกๆท่านนะครับ เป็นพระคาถาที่สำคัญมาก ศักดิ์สิทธิ์มาก เป็นพระคาถาของหลวงพ่อเดิมนะครับ พระคาถาอุปถัมภ์ค้ำชูนี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของความมีเมตตานะครับ ที่เขาจะมีต่อเรานะครับ คือใช้แล้วจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูเรา จะคอยปกป้องรักษาเรานะจะทำให้เรามีมงคลชีวิตมีความปลอดภัยในการเดินทาง เป็นคาถาของหลวงพ่อเดิมนะครับ หลวงพ่อเดิมพุทธสโล แห่งวัดหนองโพ จังหวัดนครสวรรค์ หรือชาวบ้านเรียกกันว่าเทพเจ้าแห่งเมืองสีแคว เมืองสี่แควก็คือเมืองที่มี แม่น้ำทั้งสี่สายมาบรรจบกัน คือปิงวังยมนาถนั่นเอง ก็คือที่จังหวัดนครสวรรค์นั่นเองนะครับ หลวงพ่อเดิมท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาก สำหรับคาถาบทนี้ท่านกล่าวไว้ว่า ใช้บริกรรมก่อนออกจากบ้าน ใช้บริกรรมก่อนออกจากบ้าน จะทำให้เกิดความปลอดภัยในการเดินทาง จะทำให้โชคดี จะทำให้มีความสุขมีมงคลนะครับ มีคนช่วยเหลือมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูดีนักแลนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ย้ำไว้เสมอว่าต้องอยู่ภายใต้ การบริหารจัดการตัวเองของเราให้มีคุณภาพด้วยนะครับ มีความเชื่อถือเชื่อมั่นในครูบาอาจารย์ มีความเชื่อมีมีสติในการใช้ต้องถือศีลห้าอะไรประมาณนั้นนะครับ ก่อนขึ้นคาถานะครับ ขึ้นนะโมสามจบก่อนนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะจากนั้นขึ้นคาถานะครับ จะหนึ่งจบสามจบเก้าจบก็แล้วแต่ท่านนะครับ การใช้คาถาถ้ายิ่งใช้มากก็ยิ่งดีนะครับ จะทำให้เรามีสมาธิ นะครับ ขึ้นคาถานะครับ อิติปารมิตาติงสา อิติสัพพันมาคตา อิติโพธิมนุปปัตโต อิติปิโสจะตะมะโน นะเมตตาโมกรุณา พุทธปราณีทายินดียะเอ็นดู ยะหันตวา ทามัวเมา พุทธพาเอานะโมพุทธายะ อีกสักครั้งนะครับ อิติปารมิตาติงสา อิติสัพพันมาคตา อิติโพธิมนุปปัตโต อิติปิโสจะตะมะโนนะเมตตาโมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู ยะหันตวา ทามัวเมา พุทธพาเอานะโมพุทธายะ นี่เป็นคาถาของหลวงพ่อเดิมนะครับ หลวงพ่อเดิมตามที่บอกไว้ก็คือท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาก เพราะฉะนั้นคาถาของท่านย่อมต้องเชื่อถือได้ ทั้งนี้และทั้งนั้นผมบอกไว้เสมอว่าการใช้คาถานะครับ ท่านต้องเชื่อมั่นในครูบาอาจารย์ ต้องมีความเชื่อ ต้องมีความศรัทธาในครูบาอาจารย์ ต้องถือศีลห้านะครับ ต้องถือศีลห้า ต้องมีสติในการใช้จิตใจต้องไม่วอกแวกนะครับ มีสติมั่นคง จิตใจแน่วแน่ในการใช้คาถา และที่สำคัญคือต้องเป็นต้องเป็นคนดีมีศีลธรรม คนดีมีศีลธรรมประกอบไปด้วยมีสุจริตธรรมที่ดีทั้งสาม คิดดีพูดดีทำดี ต้องถือศีลห้า ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่ลักขโมยปล้นจี้ของคนอื่นมาเป็นของตนเอง ไม่ประพฤติผิดในกาม ผิดลูกผิดเมียชาวบ้านเขา ไม่โกหกมดเท็จหลอกลวง ไม่เสพเครื่องดองของเมา ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทั้งหลายทั้งปวงนะครับ และที่สำคัญเลยอีกเรื่องหนึ่งก็คือต้องเป็นผู้ที่มีความประพฤติถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณี ตามอริยธรรมที่ดีที่งามที่ถูกที่ต้องที่ควรนะครับ รวมแล้วจึงจะเรียกว่าเป็นคนดีมีศีลธรรม เมื่อท่านเป็นคนดีมีศีลธรรม คาถาที่ใช้นะครับก็จะได้ผลนะครับ ลองนึกภาพถ้าเราเป็นคนไม่ดี แล้วครูบาอาจารย์ท่านไหนจะรัก จะคอยให้ความช่วยเหลือนะครับ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะสำคัญในเรื่องนี้นะครับ หลายคนใช้คาถาแล้วบอกไม่เกิดผลไม่ได้ผล ก็ต้องย้อนกลับไปดูว่าเรามีความประพฤติอย่างไรบ้างนะครับ ถ้าเรามีความประพฤติตามที่ผมแนะนำไว้นะครับคาถาก็จะได้ผลนะครับ ก็เป็นเรื่องที่เราต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับ จะให้คนอื่นช่วยเราก็ต้องมีความประพฤติที่ดีด้วย เขาถึงจะช่วยเราอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เป็นเรื่องราวดีๆนะครับ เรื่องคาถาเกี่ยวกับคาถา รู้ไว้ใช่ว่าแบกใส่บาแบกหามนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ ขอบคุณครับที่รับชมรับฟังครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ